ในซอยลึกแห่งหนึ่ง ย่านบางนากรุงเทพ มีบ้านเช่าหลังเก่าที่ไม่มีใครอยากพูดถึง บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ผนังปูนสีครีมลอกล่อน หน้าต่างไม้เก่าๆ และประตูเหล็กที่ขึ้นสนิมเล็กน้อย มันตั้งอยู่ท้ายซอยที่เงียบสงัด แม้จะอยู่ใกล้ถนนใหญ่ที่มีรถราติดหนักทุกวัน แต่ซอยนี้กลับเงียบจนน่าขนลุก โดยเฉพาะตอนกลางคืน ชาวบ้านเรียกมันว่าบ้านหลังสุดท้าย เพราะมันเป็นบ้านหลังสุดท้ายในซอย และเพราะมันมีเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากเป็นผู้เช่ารายสุดท้าย ผมชื่อมิว อายุ 27 ปี เป็นพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งย้ายมาทำงานในกรุงเทพ เมื่อต้นปี 2565 ผมกำลังหาบ้านเช่าราคาถูก เพราะเงินเดือนผมไม่มากนัก วันหนึ่ง ผมเจอประกาศในแอปหาที่พัก ทาวน์เฮาส์สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในบางนา ค่าเช่าเดือนละ 4,500 บาทเท่านั้น ในยุคที่บ้านเช่าในกรุงเทพ ราคานี้แทบเป็นไปไม่ได้ ผมคิดว่านี่ต้องเป็นโชคดีของผมแน่ๆ เจ้าของบ้านชื่อป้าสมศรี เป็นหญิงชราที่พูดจานุ่มนวล เธอบอกว่าบ้านว่างมานาน และอยากให้มีคนมาอยู่เพื่อคึกคักหน่อย ผมตัดสินใจไปดูบ้านวันรุ่งขึ้น ซอยที่ตั้งบ้านแคบและมืด แม้จะเป็นตอนบ่าย บ้านดูเก่าจริง แต่ภายในสะอาดผิดคาด พื้นไม้ขัดเงา ผนังเพิ่งทาสีใหม่ และมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เช่น โซฟา โต๊ะไม้ และตู้เสื้อผ้าให้พร้อม ป้าสมศรีบอกว่า ถ้าจะลดค่าเช่าให้เหลือ 4,000 บาท ถ้าผมยอมเซ็นสัญญาเช่าทันที ผมรู้สึกว่ามันถูกเกินไป แต่ความโลภทำให้ผมตกลงโดยไม่ถามอะไรเพิ่ม ผมย้ายเข้ามาอยู่ในวันเสาร์ ทุกอย่างปกติในช่วงแรก ผมจัดของเขียนรายงานงาน และนอนหลับฝันดี แต่คืนที่สามสิ่งแปลกๆเริ่มเกิดขึ้น ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินบนพื้นไม้ชั้นบน เสียงฝีเท้า ตึก ตึก ช้าๆ และหนักแน่น ผมคิดว่าเป็นแมวหรือหนูเลยไม่ได้สนใจมาก แต่เมื่อผมลองฟังดีๆ เสียงนั้นเหมือนมีจังหวะ เหมือนคนกำลังเดินวนไปวนมาในห้องนอนชั้นบน เช้าวันต่อมา ผมลองขึ้นไปตรวจห้องนอนชั้นบนที่ผมไม่ได้ใช้ ห้องนั้นว่างเปล่า มีเพียงตู้เสื้อผ้าเก่าและหน้าต่างที่ปิดสนิท ผมลองเปิดตู้ดู แต่ข้างในมีแค่กลิ่นอับและผ้าคีริ้วผืนหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นจินตนาการเลยพยายามไม่คิดมาก แต่คืนต่อมา เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นอีก และคราวนี้มีเสียงกระซิบแปลกๆ คล้ายผู้หญิงพูดอะไรบางอย่างเร็วๆ แต่ฟังไม่ออก ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เลยโทรหาเพื่อนสนิทชื่อก้อง ซึ่งเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีมากๆ ก้องแนะนำให้ผมไปถามป้าสมศรีเกี่ยวกับประวัติบ้าน และลองหาข้อมูลจากเพื่อนบ้าน วันต่อมา ผมไปหาป้าสมศรีที่บ้านของเธอ ซึ่งอยู่ห่างออกไป2 ซอย ป้าดูตื่นตระหนกเมื่อผมถามถึงประวัติบ้าน เธอบอกแค่ว่า
บ้านหลังนั้นเคยมีครอบครัวอยู่หลายครอบครัว แต่ไม่มีใครอยู่ได้นาน
ผมถามต่อว่าเพราะอะไร ป้าพูดตะกุกตะกุกก่อนจะบอกว่า
บางทีคนเราก็คิดมากไปเอง
แล้วก็ขอตัวไปทำธุระ ผมไม่ยอมแพ้ เลยไปคุยกับร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าซอย เจ๊เจ้าของร้านชื่อเจ๊หน่อย มองผมด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนจะเล่าด้วยน้ำเสียงต่ำว่า บ้านหลังนั้นเคยมีผู้หญิงชื่อนิดฆ่าตัวตายเมื่อ 20 ปีก่อน นิดเป็นสาวโรงงานที่ย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนั้นกับสามี แต่สามีทิ้งเธอไป นิดเสียใจหนักจนผูกคอตายในห้องนอนชั้นบน หลังจากนั้นทุกคนที่มาเช่าบ้านนี้มักเจอเรื่องแปลกๆ เช่น เสียงฝีเท้า เสียงร้องไห้ หรือเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้านตอนกลางคืน บางคนถึงขั้นย้ายออกในวันเดียว ผมเริ่มรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆ แต่ก็คิดว่าเจ๊หน่อยอาจจะแต่งเรื่องให้ผมกลัว เลยตัดสินใจอยู่ต่อ คืนนั้นผมตั้งกล้องมือถือไว้ที่หัวเตียง เพื่อบันทึกเสียง เพื่อจะได้รู้ว่าเสียงฝีเท้านั้นเป็นอะไรกันแน่ ผมหลับด้วยความเหนื่อย แต่ตื่นขึ้นมาตอนตี 3เพราะรู้สึกหนักที่หน้าอก เหมือนมีอะไรกดทับไว้ ผมลืมตาขึ้นมาและต้องช็อก เมื่อเห็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีดนั่งอยู่ที่ปลายเตียง เธอมองมาที่ผมด้วยตาว่างเปล่า ก่อนจะยิ้มและกระซิบว่า
อยู่ด้วยกันนะ
ผมกรีดร้องและวิ่งออกจากบ้านทันที โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ผมไปนอนที่บ้านก้องและไม่กล้ากลับไปที่บ้านเช่าอีกเลย วันรุ่งขึ้น ผมกลับไปเก็บของพร้อมก้องและเพื่อนอีกคน ระหว่างที่เก็บของ ผมเปิดวิดีโอที่บันทึกไว้ในมือถือ ภาพในวิดีโอแสดงให้เห็นห้องนอนของผมตอนกลางคืน เงียบสนิท แต่จู่ๆกล้องก็จับภาพเงาเดินไปเดินมาในห้อง ก่อนที่ภาพจะตัดไปเป็นสีดำและมีเสียงว่า
อย่าทิ้งฉัน
ผมยกเลิกสัญญาเช่าทันที ป้าสมศรีดูไม่แปลกใจเลย เธอแค่คืนเงินมัดจำและบอกว่า
ถ้าทนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
หลังจากนั้นผมย้ายไปอยู่หอพักในเมืองและพยายามลืมเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกจนถึงทุกวันนี้คือ วันหนึ่งผมบังเอิญเจอเจ๊หน่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เธอบอกว่า
บ้านหลังนั้นเพิ่งมีคนเช่าใหม่เป็นผู้ชายหนุ่มเหมือนแกเลย
ผมถามว่าใคร เธอตอบว่า
ไม่รู้จัก แต่เขาดูมีความสุขดี เหมือนตอนที่แกย้ายมาใหม่ๆ
จนถึงวันนี้ผมไม่กล้าขับรถผ่านซอยนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่เห็นประกาศบ้านเช่าราคาถูก ผมจะนึกถึงรอยยิ้มของนิดและคำกระซิบที่ยังดังก้องอยู่ในหู แต่ผมยังรู้สึกค้างคา ผมเลยโทรหาก้อง เพื่อนสนิทที่เชื่อเรื่องผีเต็มตัว และชวนเขาไปสืบเรื่องนี้ด้วยกัน ก้องแนะนำให้ไปคุยกับลุงจันทร์ อดีตผู้ใหญ่บ้านที่เกษียณแล้ว และรู้เรื่องราวในซอยนี้ทุกซอกทุกมุม ลุงจันทร์อาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆ ใกล้ถนนใหญ่ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ฝนตกพรำๆทำให้อากาศครึ้มและชวนขนลุก ลุงนั่งสูบยาเส้นอยู่ที่ชานบ้าน เมื่อเห็นผม เขามองด้วยสายตาที่เหมือนรู้ทันทีว่าผมมาถามอะไร
แกมาถามเรื่องบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม เรื่องของนิดน่ะ
ลุงพูดก่อนที่ผมจะเอ่ยปาก ผมพยักหน้า และลุงเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น นิดเป็นคนที่จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดครอบครัวชาวนาที่ยากจน เธอเป็นลูกสาวคนโตในจำนวนพี่น้อง5คน ด้วยความที่ครอบครัวลำบาก นิดต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 15 ปี เพื่อช่วยพ่อแม่ทำงานในนา เก็บผักตบชวาและขายของในตลาด ชาวบ้านในหมู่บ้านร้อยเอ็ดจำได้ว่า นิดเป็นคนขยัน ใจดี และมักยิ้มให้ทุกคน แม้ว่าชีวิตจะเหนื่อยแค่ไหน เธอชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะเด็กๆ และคนแก่ในหมู่บ้าน บางครั้งเธอจะแอบแบ่งข้าวจากครัวให้เด็กๆที่หิวโหย หรือช่วยหาบน้ำให้ยายข้างบ้าน เมื่อนิดอายุ 20 ปี เธอตัดสินใจเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำและส่งเงินกลับบ้าน เธอได้งานเป็นสาวโรงงานในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ย่านบางนา ชีวิตในเมืองใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย นิดต้องประหยัดทุกบาททุกสตางค์ เธอเช่าห้องพักเล็กๆ ในซอยแถวโรงงาน และใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับ ชาติ ชายหนุ่มจากโรงงานเดียวกัน ชาติ หน้าตาดี พูดจาหวาน และทำให้หัวใจของนิดเต้นแรงเป็นครั้งแรก เขาสัญญาจะดูแลนิดและสร้างอนาคตร่วมกัน ในปี 2545 ชาติชวนนิดย้ายมาอยู่ด้วยกันในบ้านเช่าทาวน์เฮาส์หลังนั้น บ้านหลังสุดท้าย ค่าเช่าราคาถูก และชาติบอกว่า นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวเล็กๆ ของพวกเขา นิดหลงรักชาติอย่างหมดใจ เธอควักเงินเก็บทั้งชีวิตเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ โซฟา โต๊ะไม้ ตู้เสื้อผ้า และตกแต่งบ้านให้กลายเป็นบ้านของเรา เธอฝันถึงงานแต่งงาน ลูกๆ และชีวิตที่มั่นคง เธอถึงขั้นซื้อผ้าม่านสีครีม และหม้อหุงข้าวใบใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แต่ความฝันของนิดพังทลายลงในเวลาไม่ถึงปี หลังจากย้ายมาอยู่ด้วยกัน ชาติเปลี่ยนไป เขาเริ่มไม่สนใจงาน กลับบ้านดึก และใช้เงินของนิดโดยไม่บอกกล่าว เธอจับได้ว่าเขานำเงินเก็บของเธอไปใช้หนี้การพนัน และซื้อของให้หญิงสาวอีกคนในโรงงาน เมื่อนิดเผชิญหน้ากับเขา ชาติยอมรับว่าเขาไม่เคยรักเธอจริง และที่อยู่ด้วยกันก็แค่เพราะนิดสะดวกสำหรับเขา เขาย้ายออกจากบ้านในคืนนั้น ทิ้งนิดไว้กับหนี้สินและหัวใจที่แตกสลาย ลุงจันทร์เล่าว่า ชาวบ้านเห็นนิดเปลี่ยนจากสาวยิ้มแย้มเป็นคนเงียบขรึม เธอมักนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างชั้นบนเป็นชั่วโมงชั่วโมง บางคืนมีเสียงร้องไห้ดังออกมาจากบ้าน ชาวบ้านพยายามชวนนิดออกมาพูดคุย แต่เธอปฏิเสธทุกคน บางคนบอกว่าเห็นนิดถือเชือกเส้นใหญ่เดินขึ้นไปชั้นบน และนั่นคือคืนสุดท้ายที่ใครๆ เห็นเธอ เช้าวันต่อมา เพื่อนบ้านที่ได้กลิ่นเหม็นจากบ้านเข้าไปดู และพบว่านิดผูกคอตายในห้องนอนชั้นบน เธอใช้เชือกผูกกับคานไม้ และทิ้งจดหมายฉบับสั้นๆ ไว้บนโต๊ะที่เขียนว่า ชาติ ทำไมต้องทิ้งฉัน ชาวบ้านเล่าว่า นิดตายด้วยความแค้นและความเสียใจ เธอรักชาติมากเกินไป และการถูกหักหลังทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่า ลุงจันทร์บอกว่า หลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็เหมือนถูกสาป ใครที่ย้ายเข้ามาอยู่มักเจอเรื่องแปลกๆ เสียงฝีเท้า เสียงร้องไห้ หรือเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้านตอนกลางคืน บางคนถึงขั้นย้ายออกในวันเดียว ผมถามลุงจันทร์ว่า แล้วทำไมป้าสมศรีถึงยังปล่อยเช่าบ้านหลังนั้นอยู่ ถ้ามันมีปัญหาขนาดนี้ ลุงจันทร์ถอนหายใจและเล่าต่อว่า ป้าสมศรีเป็นพี่สาวของชาติ สามีของนิด หลังจากนิดตาย ชาติหายตัวไปจากย่านบางนา ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ป้าสมศรีรู้สึกผิดที่ไม่เคยช่วยนิดหรือเตือนเธอเกี่ยวกับนิสัยของชาติ เธอจึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังนั้นจากเจ้าของเดิม เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงนิด และปล่อยเช่าราคาถูก เพื่อหวังว่าจะมีคนมาทำให้บ้านคึกคัก และอาจช่วยให้วิญญาณของนิดสงบลงได้ แต่ทุกครั้งที่มีคนย้ายออก ป้าสมศรีจะเงียบ และไม่เคยเล่าความจริงให้ผู้เช่ารายใหม่ฟัง หลังจากได้ยินเรื่องราวของนิด ผมรู้สึกทั้งสงสารและกลัว ผมตัดสินใจไปหาป้าสมศรีอีกครั้งเพื่อถามความจริง วันนั้นป้าดูเหนื่อยล้า เธอยอมรับว่า เธอรู้เรื่องของนิดและชาติ แต่ไม่เคยกล้าบอกใคร เพราะกลัวว่าจะไม่มีคนมาเช่าบ้าน เธอบอกว่า
ฉันแค่อยากให้น้องนิดได้เจอคนที่อยู่กับเธอจริงๆ ไม่ทิ้งเธอเหมือนชาติ
ผมรู้สึกหนาวสันหลังเมื่อได้ยินคำพูดนี้ เพราะมันเหมือนกับที่เงาของนิดกระซิบกับผมว่า
อยู่ด้วยกันนะ
ผมกลับไปที่หอพักและพยายามลืมเรื่องนี้ แต่คืนหนึ่ง ผมฝันเห็นนิด เธอยืนอยู่ในห้องนอนชั้นบนของบ้านหลังนั้น มือของเธอถือเชือกและตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา เธอพูดว่า
อย่าทิ้งฉัน ทุกคนทิ้งฉัน
ผมตื่นขึ้นมาด้วยความกลัว และเมื่อตรวจโทรศัพท์ ผมพบว่ามีข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ส่งมาจากเวลา 0333 ข้อความเขียนว่า
กลับมาหาฉันสิ
ผมลบข้อความนั้นทิ้งและเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทันที นั่นคือเรื่องราวของบ้านเช่าหลังสุดท้าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนจากปากชาวบ้านครั้งหน้า และถ้าคุณเจอบ้านเช่าราคาถูกเกินจริง คิดให้ดีก่อนเซ็นสัญญานะครับ สวัสดีครับ